สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 25 มิถุนายน 2564 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ 3 ครั้งค่ะ ปรับลดลงรวมอยู่ที่ 50 บาทนะคะ ดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:29 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 26,800 บาท รับซื้ออยู่ที่ 27,000 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 27,300 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,226 บาท 80 สตางค์ค่ะ เช้านี้นะคะมีการปรับลดลงอยู่ที่ 50 บาทค่ะ spot gold นะคะ เมื่อคืนมีการร่วงลงนะคะอยู่ที่ 6.7 ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการเทขายทองทำกำไรค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1778.90 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ และทองคำโลกนะคะ ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ 1779.440 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ 0.17% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 31.814 ค่ะ ค่าเงินบาทปรับลดลงอยู่ที่ 0.27% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ มาดูราคาทองออสซิลิส ฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ แล้วก็ออโรร่ากันต่อเลยนะคะ และขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง ออสซิลิส ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ